หมอครับ
ว่าไงครับ
ผมคิดว่าผมตาบอดสี
อะไรทำให้คุณคิดแบบนั้น
เมื่อกี้ผมเดินมาแล้วเจอรถกระบะสีเหลืองคันหนึ่งเขาติดสติ๊กเกอร์ว่ารถคันนี้สีแดง พอมาอีกหน่อยก็เจอรถเก๋งสีแดงติดสติ๊กเกอร์ว่ารถคันนี้สีเทา แล้วมาเจอผู้หญิงตัวเขียวซีดบอกว่าตัวเองผิวขาว แล้วล่าสุดเห็นปลาไหลสีเหลืองกับสีขาว แต่เขาบอกว่าเป็นสีทองกับสีเงิน อาการผมหนักมากแล้วเนี่ย
สบายใจได้ครับคนที่ผิดปกติไม่ใช่คุณหรอกคุณไม่ได้ตาบอดสีแต่คุณน่ะสายตาสั้นมาก
รู้ได้ไง
อีกนิดนึงหัวมึงจะเข้ารูจมูกกูแล้วเนี่ย
เราเป็นแมวบ้านครูโย่งเป็นปีศาจแมวแสนสวยแต่ครูโย่งแยกไม่ออกระหว่างแมวกับปีศาจแมวก็เลยมาอยู่บ้านครูโย่งอย่างสบายใจ
เคียวโกะลูกพ่อเคียวโกะมากินข้าวเร็วเคียวโกะ อ่ะกินเยอะๆนะจะได้อ้วกกองโตๆ
ไม่อ้วกได้ปะเมียว
ฮะเราพูดได้ด้วยเหรอ
ใช่พูดได้มานานแล้วด้วย
เออดีๆกินซะไปทำงานก่อนนะ
แค่นี้ไม่ตกใจอะไรเลยเหรอ ต้องทำให้เป็นทาสเราให้ได้
เฮ้ยเขาล่ำลือกันว่าครูดาวเรืองเป็นสาวลาวที่เก่งกาจในด้านวิชาภาษาไทยมาก
กูก็เคยได้ยินมา
เรามาทดสอบกันเถอะ แบบไหนดีล่ะ เอางี้ดิเวลาพูดอะไรให้ลงท้ายแต่ตัวสระอาเช่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถูก แจ่มว่ะงั้นข้าเอาสระอู
เฮ้ยงั้นขอสระเอ
ข้าเอาสระเอียดีกว่า ยากเลยนะนั่นน่ะ ว่าไงคะนักเรียนที่เคารพรักสู้ดูคูคูคู สวัสดีครับคุณครูใช่ไหมฮะยังเจ๋ง
เพเรมาเย่เคเคเค
พวกเรามาเยี่ยมคุณครูครับ
ไม่ธรรมดา
เคลียร์เกียร์เมียเลียคุณครูเก่งมากเลย yes สมแล้วที่เป็นครูดาวเรืองเงียบเพื่อเดียวเจียไปเสียเสียเกียร์คืออะไรวะงั้นพวกเราต้องประสานเสียงกัน
โอเค เพเรเตเมเจ
เอจะไปกี่เหลเจียซูลูตุตุเมียเจีย
แมงสาบกัดปากมาหรือไง
อ้าวคุณครูดาวเรืองไปไหน
ออกไปตั้งนานแล้ว มาช่วงตอบคำถามรอบกองไฟโดยปกโป๊ก
ขาว และเคียวโกะ
เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาขอตัวไปเยี่ยวแป๊บ
ไม่ต้องนั่นแหละเสียเวลาข้อแรกครูโย่งมีแฟนหรือยังยังบอกเลยเพราะฉันอยู่บ้านครูโย่งเคลียร์นะ
ข้อ2พี่ไม่ทำเรื่องยาวบ้างเหรอข่าวมึงตอบสิ
กำลังทำแต่เวลาไม่ค่อยมี
คงงั้นแหละเพราะมันเกี่ยวเนื่องกับข้อที่3
ข้อที่3คือพี่ทำคลิปวันละกี่คลิป
ใครจะเป็นคนตอบ
เชิญโป๊กๆเลย
เครทำวันละ4 ถึง 5 คลิปนะ คลิปที่4มักจะเป็นตอนพิเศษอย่างเช่นแฟนอาร์ตหรือไม่ก็ Q&A ต่อไปข้อที่เท่าไหร่ละ
4หรือเปล่าวะใช่ข้อ4ข้อ4คือตัวละครทั้งหมดพี่ภาคคนเดียวใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ชี้ ไม่เห็น
บางทีก็คนเดียวบางทีก็หลายคนต่อไปข้อ6
5
ข้อ5พี่เห็นผมไหม
อันนี้คือคำถามเหรอวะ
เห็นนะน้องปกสีฟ้าเห็นตลอดแหละ
แค่นี้ก่อนหมดเวลาแล้ว